สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับใครที่สนใจองค์ไหนนะพี่นะเบอร์โทรติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับมีเก็บปลายทางให้นะพี่นะมาเดี๋ยวเริ่มต้นองค์แรกกันเลยพี่นะครับเริ่มต้นองค์แรกเลยพี่นะเป็นโอ้โหเป็นพระแบบสายใต้นะพี่เนาะองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับพี่ดูเนื้อเนื้อหาดิ นะครับองค์นี้เป็นเนื้อออกทองแดงเถื่อนนะครับเป็นเนื้อออกทองแดงเถื่อน นะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยดูความเก่าเนี่ยพี่นะ เป็นเนื้อออกทองแดงเถื่อนพี่แล้ว องค์นี้ไม่มีตะเข็บข้างนะนะครับองค์นี้เป็นหล่อไม่มีตะเข็บข้างนะครับดูดิ ไม่มีตะเข็บข้างนะพี่ต้องบอกไว้ก่อนตรงนี้เหมือนปั้นมาแปะไว้นะแล้วดูกระแสโลหะ นะครับแล้วดูกระแสโลหะดูความเก่านะครับ นี่ครับพี่นี่ดูช่อด้านล่างเนี่ย เก่าจริงๆพี่องค์นี้นะ องค์นี้ขอหกร้อยบาท นะครับสายใต้แน่นอนพี่นะครับสายใต้แน่นอนแบบนี้นะครับไม่ผิดทางขอหกร้อยบาท นะครับขอหกร้อยบาท ไปกันต่อพี่องค์นี้เป็นขุนแผน นะครับดูเนื้อก่อนนี่นะครับเป็นขุนแผน นะครับเป็นขุนแผนอ๋อเป็นขุนแผนเนื้อผงนะพี่เนาะอ่าเป็นขุนแผนเนื้อผงนะครับองค์นี้ นะองค์นี้เป็นขุนแผนเนื้อผงครับพลิกหลังมาเป็นยันหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นขุนแผนนะพี่ดูเนื้อหามวลสารซะก่อนนะครับเป็นขุนแผนนะยันตัวนี้เป็นของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแน่นอนพี่ นะครับยันองค์นี้นะ นะยันนี่พี่นะยันที่เขียนแบบนี้นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะอยู่ยันตัวนี้จะอยู่ในหลังสมเด็จอะนะครับอยู่ในหลังพระสมเด็จหลวงพ่อแดงอะ แต่อันนี้เป็นขุนแผนพี่ เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบขุนแผน นะครับเป็นขุนแผน อ่าขุนแผนแล้วก็นี่เลยพี่โอ้โหองค์นี้ชำรุดหน่อยนะครับชำรุดแต่ผมชอบเนื้อนะ นะครับพี่ดูเนื้อเขาดิ หนึบจริงไหมลองดูเนื้อเนี่ย นะครับแต่องค์นี้เป็นพระชำรุดมานะครับซ่อมเก่าซ่อมเดิมมานะ นะครับมาให้พวกพี่ๆได้ชมนะครับนะมาให้พวกพี่ๆได้ชมเผื่อใครชอบนะใครชอบสไตล์เนื้อแบบผมว่าน่าจะลงรักมานะองค์นี้นะแล้วดูดิ นะครับเป็นพระเป็นพระซ่อมมานะเออผมเอา เอาห้าร้อยห้าสิบพี่ห้าห้าศูนย์ นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวดูด้านหลังนี่พี่หนึบจริงนี่พระลงรักดำมานะดูดิ อ๋อพระลงรักดำมานะพี่นะ นะครับด้านหลังพี่ นี่เลยดูดิเห็นไหมมวลสารเป็นไง นะครับมวลสารเป็นไง นะครับไม่ดีจริงแกคงไม่ซ่อมเก่ามาแน่พี่นะ นะครับซ่อมเก่ามาเลยนี่เอาห้าห้าศูนย์ครับห้าร้อยห้าสิบบาทพี่สมเด็จองค์นี้นะ นะวันนี้พระเยอะอาจจะเล่นไว้หน่อยนะครับวันนี้พระเยอะนะมาดูหลวงพ่อเงินองค์นี้ครับพี่นะครับ ชุบนิกเกิล นะดูนิกเกิลดูความแห้งแล้วกันนะเออดูความแห้งแล้วกันเนี่ยดูความแห้งของนิกเกิลเนี่ย นะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้ออกวัดท้ายน้ำ นะครับนี่ครับวัดท้ายน้ำพี่ นะครับออกวัดท้ายน้ำนะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะ อ่าเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับนะขอสี่แปดศูนย์ สี่ร้อยแปดสิบบาทพี่มีกิ่งลั่นเลยนะครับออกวัดท้ายน้ำชุบชุบนิกเกิลนะ นะครับเอาสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับสี่ร้อยแปดสิบนะครับหลวงพ่อเงิน นะแล้วก็มีนี่ครับเป็นพระปกนาดูนนะ อันนี้ออกกุนาดูนแน่นอนครับ เนี่ยพี่ดูคราบนะคราบยังติดอยู่ในซอกเลยพี่เนี่ยคราบขาวๆนะเป็นไข่ไข่ขาวๆเลยแห้งๆเลย นะครับติดอยู่ในซอกลึกๆพี่ตรงปกนี่นะ นะครับดูดินะไขธรรมชาติเนาะนี่ นะพี่ดูองค์พระมวลสารเป็นไงเออหือเป็นไง นะครับองค์นี้ นะพระองค์นี้ผมว่าโอเคเลยอะนะนี่ดูเนื้อหามวลสาร นะครับองค์นี้ผมไม่มีตลับใส่มานะพี่นะมาพระไปเปื่อยมาแบบนี้เลยพี่นะครับพระมาแบบนี้เลยองค์นี้ผมขอหกร้อยบาทนะครับปกนาดูนนะปกนาดูนหกร้อยบาท นะครับปกนาดูนมาดูองค์นี้ต่อครับรูปหล่อรูปหล่อเล็กแต่ทรงนี่หลวงพ่อเขียนเลย นะครับหลวงพ่อเขียนพิจิตรเลยพี่นี่ทรงนี่หลวงพ่อเขียนพิจิตรเลย นะครับองค์นี้น่าจะผสมโลหะนะเนี่ย เนี่ยพี่ดูดิ โอ้ยแม่งนะดูดิ ดูร่องรอยดินะผมว่ามองน่าจะเป็น น่าจะเป็นเอ่อหลวงพ่อเขียนพิจิตรนะนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนพิจิตรนะ อันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาท ไปกันต่อนะครับไปกันต่อ นี่ครับท่ามะปางนะครับนี่ท่ามะปางพี่ นะครับพระท่ามะปางครับพี่ นะท่ามะปางขอแปดร้อยบาทนะครับท่ามะปางขอแปดร้อยบาท นะครับอันนี้ซีนมาเลยดูด้านหลังครับ นะครับดูด้านหลังครับ นะดูด้านหลังกันนี่ครับขอแปดร้อยบาทพี่พระเดิมๆนะครับพระเดิมๆเลยพี่ๆท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมได้โดยตรงเลยพี่นะโทรมาปิดได้เลย นะครับมาดูพระปิดตาบ้างอันนี้เป็นพระปิดตานะ เนื้อเมฆพัดนะครับแล้วดูเนื้อเมฆพัดดูดูในหน้าดูในซอกความแห้งของเนื้อนะครับ นะดูในซอกความแห้งของเนื้อ นี่นะพี่นะโอ้โหนะเอาหกร้อยบาทนี่หลังยัน นะครับหลังยันหนึ่งตัวแบบนี้นะครับออกที่ไหนอ่ะน่าจะเป็นพ่อทาวัดพเนียงแตกป่ะพี่ นะครับผมว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะ โอ้ยพี่นะครับเนื้อหามันมันจี๊ดๆอย่างนี้นะพี่นะราคาเบาๆด้วยนี่ดูก้นเนี่ย นี่ดูค่าเบ้าเนี่ย นะครับเนี่ยดูก้นเนี่ย นะครับผมไม่ได้เปิดแพงนะครับเปิดแบ่งกันเลยเอาหกร้อยบาทพี่นะครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะไปกันต่อพี่อันนี้เหรียญนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อม นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมพี่ดูผิวเหรียญดิ นะครับพี่ดูผิวเหรียญดิขอเก้าร้อยบาทพี่เหรียญห่วงเชื่อม นะครับดูผิวเหรียญดิครับขึ้นเป็นเกล็ดเลยพี่นะเกล็ดก็ดีขึ้นเลยเนี่ยดูดิ นะครับขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่ขึ้นมาเลยอะนะขอ นะขอเก้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับ ยันนี่พุ่งขึ้นมาถึงขอบนี่เลยพี่ดูดิเห็นไหมริ้วยันนี่พุ่งขึ้นมาถึงขอบเลย นะครับยันตัวนี้นะแล้วดูดิ โอ้ยผิวเหรียญนี่ธรรมชาติสุดๆนะครับขอเก้าร้อยบาทพี่เหรียญนี้นะครับขอเก้าร้อยบาท นะครับไปกันต่อ <coughs> อันนี้ครับพระไพลีพินาศนะสภาพใช้ช้ำเลยพี่นะครับไพลีพินาศแล้วดูเนื้อโลหะเนี่ยโอ้โหไงดูเนื้อโลหะนี่ นะครับดูเนื้อโลหะนี่เป็นยังไง นี่ นะครับ ร่องรอยการตกแต่งตะไบพี่ไพลีพินาศ นะครับไพลีพินาศหล่อโบราณแน่นอนองค์นี้แล้วเนื้อหาแบบจัดจ้านมากนะครับแล้วเนื้อหาแบบจัดสุดๆนะครับจัดสุดๆนี่ดูเนื้อดิเห็นว่าเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่ นะครับเป็นขึ้นเกล็ดเลยไพลีพินาศองค์นี้ผมขอแปดร้อยบาทไพลีพินาศแปดร้อยบาทพี่นะครับแปดร้อยบาทไพลีพินาศนะครับผม ชินราชใบเสมาบ้างนะครับชินราชใบเสมาบ้างนะพี่นะ นะดูเนี่ยดูเนื้อเนี่ยนะครับชินราชใบเสมานะครับ อุ้ยแล้วเนื้อนะ นะครับ เนื้อสวยเลยองค์นี้นะครับชินราชใบเสมาเลี่ยมหนาเลี่ยมเก่าด้วย นะครับเลี่ยมหนาเลี่ยมเก่าด้วยชินราชใบเสมานะครับ ใบเสมาอันนี้ไม่ใช่พิมพ์ฐานสูงนะพี่นะเป็นใบเสมาธรรมดานะครับเป็นใบเสมาธรรมดา นี่นะพี่นะอ่าเป็นใบเสมาธรรมดานะครับองค์นี้ นะครับหลังนี่แบบเนาะธรรมชาตินะครับหลังธรรมชาติจะเป็นแบบนี้เลย นะชินราชใบเสมานะพี่ นะครับองค์นี้นะองค์นี้ผมขอที่ แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทชินราชใบเสมานะ นะครับชินราชใบเสมาโหนี่พาเยอะนะครับค่อยๆไล่ไปทีละรายการนะพี่นะ นะครับค่อยๆไล่ไปทีละรายการ นี่ครับจอบ เดี๋ยวหันเอียงให้ดูดูความเก่าเนี่ย นี่ครับจอบพี่ดูผิวโลหะก่อนนะนี่ครับเป็นจอบ นะเป็นจอบเก่าด้วยนี่จอบเก่าด้วยนี่เป็นจอบของหลวงพ่อเดิมนะเป็นจอบเล็กจอบเก่าพี่ นะครับที่เราเจอทั่วไปมันไม่ใช่คราบแบบนี้นะครับเออมันไม่ใช่คราบแบบนี้พี่ นะนี่ครับจอบเก่าคราบเบ้าติดอยู่เลย นะจอบอันนี้เอาเอาเก้าร้อยพี่จอบ จอบหลวงพ่อเดิมนะครับจอบเล็ก จอบเล็กพ่อเดิม นะครับแล้วก็ แล้วก็เล่นพระชิ้นเล็กๆก่อนนะนี่ครับ ซุ้มกอพี่นะครับเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะเนาะเนี่ยพี่ดูเนื้อดิจัดไหม นะครับดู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 แร่มะขามนี่จัดไหมงามไหมนี่ดูผิวดิ นะครับผิวกุดิดูดิ อือหือแร่มะขามงามจับใจจริงๆนะนี่ดูดิโอ้โหพี่นะ มาเป็นแบบเนาะโอ้โหดูดินี่ดูแร่มะขามดูความเป็นธรรมชาติเนี่ยอันนี้โอ้โหเดิมจริงๆพี่ดูดินะครับเนื้อนี่แบบจัดจริงๆชิ้นนี้ขอพันห้า นะครับองค์นี้ขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทเลยนะ อุ้ยพี่นะงามจริงๆผมเพิ่งส่องดูเนี่ย นะครับพี่ดูดิเนี่ยแร่มะขามนี่แบบ นะขึ้นแบบเป็นจ้ำจ้ำจ้ำทั่วเลยอะ ทั่วองค์เลยพี่ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ นะครับขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเป็นพิมพ์ซุ้มกอ นะครับเป็นพิมพ์ซุ้มกอขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับแล้วก็มาดูองค์นี้ครับพี่คาบทองเดิมไหมดูนี่นี่ดูความแห้งของคาบทองเนี่ย นะครับองค์นี้ขอ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเป็นเนื้อชินนะเป็นขุนแผนสองหน้าครับพี่แล้วคาบทองแบบนี้ยังไงก็แท้ นะครับเอออันไหนที่ที่ที่ดูง่ายๆอย่างนี้นะเออยังไงก็แท้ นะครับผมขอที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทเอาไว้คล้องคอได้เลยเนี่ยนี่ดูดูเนื้อดิ นะครับ แบบเดิมๆนะ เป็นเนื้อชินตะกั่วพี่นะครับเป็นเนื้อชินอันนี้มีปิดทองสองหน้าด้วย หนึ่งพันสามร้อย บาท นะครับโหนี่เล่นสนุกเลยอะเพราะว่าพระเยอะครับพระเยอะจริงๆนี่หลวงพ่อธรรมจักรนี่โอ้โหภูมิใจนำเสนอครับแล้วเป็นเหรียญหล่อทองเหลืองโบราณด้วยนะครับนี่ลองดูดิ นะพระไม่ได้ใช้ขนาดไม่ได้ใช้เกล็ดยังขึ้นน่ะเนี่ยเกล็ดกระดี่ยังขึ้นนะพี่นะพระมีอายุอ่ะเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิเห็นไหมพระหล่อโบราณพี่องค์นี้นะครับเป็นพระหล่อโบราณเลยขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่หลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลนะครับนะหลวงปู่สุขปลุกเสก นะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับพี่ดูพื้นผิวดิ นะครับไม่ใช่หล่อทั่วไปนะนะครับอันนี้นะ อันนี้เก่าและมีอายุแน่นอนพี่นะครับเกล็ดกระดี่ถึงขึ้นขนาดนี้นะครับอ่าเกล็ดถึงขึ้นขนาดนี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลพี่นี่ดูห่วงเนี่ย ว่าหล่อจริงไหมเนี่ยนะครับ นะครับดูห่วงนี่ นะครับนี่รอยประกบเห็นไหมเขาจะมีสองหน้านะครับเขาก็จะต้องมีรอยประกบเห็นไหม นะครับธรรมชาติของเหรียญพี่ดูพื้นผิวดิเห็นไหมเป็นเกล็ดกระดี่หมดอะนะครับเป็นเกล็ดกระดี่หมดนี่นะครับนะช่อนะอยู่ตรงนี้นะใช่ไหมเขาต้องเขาต้องเทช่อเนาะเพราะเป็นพระหล่อต้องเทช่อใช่ไหมนี่ครับช่อนะ นะครับนี่รอยตะไบเก็บเนี่ย นะครับรอยตะไบเก็บเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมีรอยแบ่งครึ่งเพราะว่ามีพิมพ์หน้าแล้วก็พิมพ์หลังนะครับนะมีพิมพ์หน้าแล้วก็พิมพ์หลังเนาะเขาต้องมีเส้นประกบครึ่งใช่ไหมอ่าบล็อกเนาะ ก็ต้องมีรอยตะเข็บให้เราเห็น นะครับต้องมีรอยตะเข็บให้เราเห็นพี่ถ้าไม่มีรอยตะเข็บเลยนี่น่ากลัวนะครับน่ากลัวพระหล่อสองหน้าก็ต้องมีรอยตะเข็บนะครับ อ้าวไปกันต่อพี่องค์นี้ยังไม่ได้เล่นนะครับเป็นพระเนื้อดินอยู่ในเลี่ยมเนี่ย น่าจะเป็นเอ่อเนื้อดำน่าจะเป็นพระรอดนะครับแต่ไม่เอาไม่รู้ออกกุไหนนะเอาไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นพระรอดจ้ะพี่หลังลายนิ้วมือด้วยอันนี้คือกรอบเก่ากรอบเดิมแกนะเนี่ยผมได้มาแบบนี้เลยพี่นะครับผมนี่ได้มาแบบนี้เลยนะ เป็นกรอบเก่ากรอบเดิมนะครับแล้วหลังลายนิ้วมือพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทพระรอดเอาไปไม่ผิดหวังยังไงก็แท้นะครับแต่จะเป็นกุไหนเท่านั้นเอง นะอันนี้เป็นนี่ครับผมได้มาแบบนี้เลยพี่ไม่ใช่งานสนามนะอันนี้ตัวจริงนะครับถักลวดตัวจริงนะครับไม่ใช่งานสนามนะนี่ดูความเก่าเนี่ย นะครับตัวจริงนะครับไม่ใช่งานสนามนะพี่องค์นี้นะเอาแบบไม่รู้ที่เลยแต่รู้ว่าเป็นพับปกอ่ะเนี่ย ปกเก่าอ่ะพี่เอาออกมาซ่อมแล้วใส่ตลับได้ไหมเนี่ย นะครับเอาออกมาซ่อมแล้วใส่ตลับได้นะเนี่ย นะครับแต่ผมอยากรักษาความเป็นวินเทจแบบนี้ไว้นะครับรักษาความเป็นวินเทจไว้องค์นี้ผมขอสี่ร้อยแปดสิบบาทสี่ร้อยแปดสิบบาทใช่พี่เป็นพระปกนะครับเป็นพระปก แล้วก็มีนะครับแล้วก็มีนี่ก่อนอันนี้เป็นพระเปิดโลกนะอันนี้เป็นพระเปิดโลกนี่ดูเนื้อนะครับอันนี้เป็นพระเปิดโลก เปิดโลกองค์นี้เอาเอาสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้เม็ดมวลสารน่าจะหลุดไปเนี่ยนะสี่ร้อยห้าสิบบาทพระเปิดโลก นะครับพระเนื้อดินนะชุดนี้ครับมันสุดๆอ่ะ นะครับมันสุดๆชุดนี้นะครับพระเนื้อดินนะ นะครับพระเนื้อดินชุดนี้มันสุดๆครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ผมได้เม็ดแบบเนี้ยนะเนี่ยเขาถักเชือกใส่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรมันมีเสียงไหมมันก็ไม่มีเสียงนะเขาเรียกลูกอะไรพี่ดูดิเนี่ย อันนี้ผมไม่เป็นจริงๆนะครับเป็นเครื่องรางชนิดนึงนะครับน่าจะเป็นลูกตะกั่วปะเนี่ย นะครับเป็นลูกตะกั่วปะแบบเนี้ย นะครับ เออแต่ได้ความเก่าดีพี่นะครับได้ความเก่าเลยล่ะนะครับถักเชือกใช้มาพี่ดูเชือกดิถักใช้มาจริงๆนะครับ ของชาวบ้านชาวบ้านเลยพี่เนี่ยผมไม่รู้ที่นะ เอาหกร้อยเม็ดนี้เอาหกร้อยต้องมีคุณอ่าต้องมีคุณสมบัติอะไรสักอย่างแหละนะครับต้องมีคุณสมบัติอะไรสักอย่างแหละนะครับไม่งั้นไม่ถักแขวนหรอกพี่นะเออจะต้องมีอิทธิฤทธิ์อะไรสักอย่างแหละนะอันนี้เราก็ไม่เป็นนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดรู้นะ นะครับไม่เก๊พี่มันแท้หรือแล้วแต่ผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับ นะเอาไปหกร้อยบาทแล้วมาดูสมเด็จองค์นี้ครับ นะแล้วมาดูสมเด็จองค์นี้ นะครับพระสมเด็จองค์นี้ครับพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จอ๋อแปลกๆดีอ่ะเขาเนื้อในพระเนี่ยเขาจะมีรอยย่นๆเนี่ยพี่ลองดูนะนี่ครับเนื้อในพระเนี่ยนะเขาจะมีคราบแล้วก็จะมีรอยย่นๆเห็นไหมเห็นไหมในเนื้อพระจะมีรอยย่นๆนะครับนะแล้วก็นี่ครับ นะครับรักทองแห้งนะรักทองต้องแห้งนี่ครับแห้งจริงแห้งแก๊กเลย นะครับแห้งจริงๆ นี่มาดูดิแห้งจริงไหมเนี่ยนี่ดูนี่แห้งไหมแห้งแก๊กเลยพี่นะ นะครับส่องโดยรวมให้ดูก่อนนะครับแล้วมาดูด้านข้าง นะครับแล้วมาดูด้านข้างเนี่ยเห็นไหม ดูร่องรอยความเป็นธรรมชาติด้านข้างนะครับ แล้วมาดูอีกฟาก นะครับแล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะพี่นะนี่ครับดูร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะ นะครับพลิกหลังมานะครับองค์ตรงนี้อย่างก็มีแผ่นติดอยู่อีกอันนึงป่ะเนี่ย นะครับอย่างก็มีเอ่อพระติดอยู่อีกองค์นึงไหมคล้ายๆเลยเหมือนเลยอ่ะ นี่ครับเนื้อหามวลสารนะครับเป็นแบบนี้นะพี่นะ องค์นี้ผมขอที่ หกร้อยบาทพี่นะครับขอหกร้อยบาทพระอะไรไม่รู้แต่แต่ที่รู้ว่าความคลาสสิกคือมันคือมีร่องรอยเหี่ยวย่นของในเนื้อพระเลยพี่นะครับร่องรอยความเป็นธรรมชาติเหมือนลงกุ นะครับเหมือนลงกุแล้วโดนความร้อนนะเนาะนะทำปฏิกิริยาอะไรกันก็ไม่รู้แล้วมีร่องรอยการเหี่ยวย่นด้วยแปลกๆดีขอหกร้อยบาทพี่ นะครับขอหกร้อยบาทไปกันต่อนะพี่นะ นะครับไปกันต่อ มาดูหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นี่พี่ดูเนื้อหา เนี่ย เขามีเม็ดอะไรฝังอยู่ด้านในองค์พระนะครับแล้วก็จะมีร่องรอยการใช้แล้วก็มีหินกรวด นี่ครับพิมพ์ขี้ตาอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายที่แบบเนื้อดูเนื้อแล้วกันนะอมเขียวจริงไหมนะครับอมเขียวจริงไหมแค่สองนี่ก็เห็นเลยไหมเรื่อยๆเขียวเห็นไหม อ่าเห็นไหมพี่เรื่อยๆเขียวเลยพ่อเงินองค์นี้ผมขอหนึ่งพันสี่ร้อยบาท หนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับนะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับ แล้วดูร่องรอยเก่าจริงๆนะครับมาดูก้นเนี่ย เป็นไงดูรอยหล่อเห็นไหมไม่มีช่อนะพวกนี้ต้องไม่มีช่อนะครับถ้ามีช่อนี่แปลกๆเนาะ อุ้ยแต่เก่าดีนะครับขอหนึ่งพันสี่ร้อยบาท นะครับขอหนึ่งพันสี่ร้อยบาท นะครับรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินนะ นะครับแล้วก็มาดูนี่เป็นพระทองเหลืองโอ้โหพี่ลองดูเนื้อดินะครับเป็นพระลีลาหลวงพ่อโบยมีไหมแบบเนี้ยเออลีลาแบบนี้หลวงพ่อโบยมีไหม เอาเอาแปดร้อยบาทพี่ นะครับขอแปดร้อยบาทพระลีลาแบบนี้มีไหม นะครับพระลีลาแบบนี้มีไหมลองดูเนื้อโอ้โหนะครับคาเบ้าดำๆเป็นไงธรรมชาติไหม คาเบ้า นะครับคาเบ้าในการหล่อครับดำๆเลย นะครับดำๆเลยพี่นะลองดูนะพี่นะนี่ครับ นะครับมาดูอีกฝั่งนึงนี่พี่ด้านหลังนะครับ องค์นี้นะครับหล่อมาดูดินะครับดูกระแสโลหะนะครับแล้วดูดูรอยพุนของท่านดิ โอ้โหพุนแบบธรรมชาติสุดๆพี่องค์นี้ ธรรมชาติสุดๆครับพี่นะมีหนึ่งองค์นะเป็นพระลีลาเนื้อทองเหลืองโบราณใช่หลวงพ่อโบยมีไหม อ่าเอาเอาเจ็ดร้อยบาทพี่หลวงพ่อโบยมีไหม นะครับไปกันต่อนี่เลยองค์นี้ครับพี่ ทีเด็ดของงานนี้พี่ดูผิวดินะครับช้ำๆช้ำๆแต่ดูง่ายเนาะอ่าเราใช้คำว่าดูง่ายดีกว่าเลยเนี่ยองค์นี้นะ ช้ำๆเป็นพระเปิดโลกของสุโขทัยเนาะใช่ไหมน่าจะเป็นพิมพ์ของสุโขทัยนะพี่ดูความผิวขององค์พระดิ นะครับพี่ดูความผิวขององค์พระองค์นี้ขอ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับดูง่ายนะสไตล์เราเลยนะพระเนื้อดินแบบนี้นะครับแล้วดูหูดิคมกิ๊บเนี่ย นะครับขนาดพระศึกยังมีความคมอ่ะพี่ดูดิเนี่ยไหมใบหูเห็นไหม นะครับค่าปลาดำขึ้นนะครับแล้วหูเนาะเนื้อหาสุดยอดแร่มะขามนี่ขึ้นพึบพับถ้าเป็นทางกำแพงเพชรเราไม่ต้องพูดกันไม่รู้เรื่องเลยแบบนี้นะครับดูเนื้อดิ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เนื้อสวยจริงพี่นะครับเนื้อสวยจริง นะครับชิ้นนี้นะเนื้อสวยจริงๆ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท นี่หลังธรรมชาติเป็นไงเนี่ยดูเนี่ยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เอาไปกันต่อนะครับไปกันต่อ นะครับมีหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วพี่นะครับหลวงปู่สุขนี่เลย นะครับหลวงปู่สุข แล้วดูดิความแห้งของเนื้อ นะครับหลวงปู่สุขเป็นพิมพ์ตัดชิด นะครับเป็นพิมพ์ตัดชิดนะแล้วดูรอยจานเนี่ยเห็นไหมจานบางเห็นไหมตัวต่อเต่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย นะครับจานบางมากพี่ดูจานเห็นไหม โหยบางสุดๆนะครับจานนะ เออองค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่สุขนะครับตัดชิดเนื้อตะกั่วตัดชิด นี่สิพี่องค์นี้อีกแล้วนะครับนี่องค์นี้อีกแล้ว นี่ครับใช่บางหุ่นพรมไหมพี่แล้วดูเนื้อ นะครับแล้วดูเนื้อแล้วดูความคมนะครับไม่รู้ว่าหลวงพ่อที่ไหนนะครับใช่บางหุ่นพรมไหมแล้วเนื้อเหมือนซะด้วยนะ นะครับเนื้อใช้ช้ำแล้วตรงนี้ซ่อมเก่ามาเห็นไหมเห็นรอยซ่อมไหม เป็นรอยซ่อมเก่ามาเลยพี่นะครับองค์นี้นะครับนะเป็นรอยซ่อมเก่ามาเป็นพระนอนนะครับเป็นพระนอนด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับนะด้านข้างนะมาดูด้านข้างดูความเป็นธรรมชาติของด้านข้างเนี่ยเห็นไหม นะครับเพราะพระเขาใช้มาเนื้อเขาใสนะปูนเขาหนึบเลยล่ะ นะเพื่อพระเขาใช้มาแล้วดูด้านหลังครับเนี่ย นะเป็นไงใสจริงไหมดูดิ นะครับเนื้อนี่ใสเลยพี่นะ นะครับใสแล้วเห็นมวลสารซะด้วยนะพี่นะใสแล้วเห็นมวลสารซะด้วย เออองค์นี้นะพี่นะขอที่ เก้าร้อยบาทนะครับขอเก้าร้อยบาท นะเก้าร้อยบาทมาดูกันบ้างมาดูองค์ใหญ่ นะครับมาดูองค์ใหญ่ครับองค์นี้เป็นพระสังกระจาย นะครับองค์นี้เป็นพระสังกระจายนะครับเป็นสังกระจายเนื้อชินน่าจะเป็นชินเงินนะองค์นี้นะสังกระจายเนื้อชินเงินแบบนี้นะครับผมบอกเลยเลยว่าไม่เคยเจอเลยดีกว่า นะครับไม่เคยเจอเลยดีกว่าแล้วเป็นพระเนื้อชินซะด้วย นะครับถ้าเป็นโลหะทองเหลืองหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังพอเจอบ่อยนะแต่ถ้าเป็นเนื้อชินแบบนี้เลยนะ ยังไงก็ไม่เจอพี่นะครับ ที่เจอมานับองค์ได้เลยเนี่ยนะครับนะเป็นเนื้อชินเนี่ยยังหาที่ออกไม่เจอพี่นะครับอ่าผมขอเก้าร้อยบาทพี่สังกระจายเนื้อชินเงิน นะครับสังกระจายนี่เป็นเนื้อชินเงินครับขอเก้าร้อยบาทนะครับสังกระจาย อันนี้เป็นพระกิ่งพี่นะครับเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะครับเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ด้านหน้าเป็นแบบเนี้ย เอาแบบขายไม่รู้ที่เลยเอาสี่ร้อยบาทนะครับพระกิ่ง นะครับพระกิ่งขอสี่ร้อยบาทพี่นะครับกิ่งแท้นะไม่ได้กิ่งแบบของเล่นนะครับไอ้ตัวจริงนะแต่ไม่รู้ที่ไหนเนี่ย เนื้อเขาแบบดูดิ นะครับ เนื้อเขาเก่า เนื้อเขาเก่าเลยล่ะ องค์นี้นะครับ เนื้อเขาเก่าเลยแล้วอยู่ในเลี่ยมพี่ผมก็ไม่กล้าแกะเนาะเอาเลี่ยมรักษาไว้อย่างนี้เนาะ ก็ได้มาแบบนี้เลยครับ ขอสี่ร้อยบาทพี่นะ กิ่งนะ ไปหาที่เอาพี่นะครับ กิ่งแท้นะครับ ไปหาที่เอาเนี่ยดูเลย นะครับ ดูเม็ดดูเม็ดอ่าดูดิเป็นเม็ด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 เลยนะครับ กิ่งนี้ยังไงก็แท้ครับ เอาสี่ร้อยบาท เอาแบ่งกันไปนะครับ แบ่งกันไปมาดูองค์นี้กันต่อ นะครับ มาดูองค์นี้กันต่อพี่เป็นพระหูยานนะครับ ออกที่ไหนนี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหนะ ไม่เคยพบไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ เนื้อแบบนี้นะ โอ้ยพี่นะ เนี่ยเป็นพิมพ์แบบเนี้ย ผมว่าน่าจะออกทางภาคอีสานปะเนี่ยแบบเนี้ยหูยานอะแล้วตรงนี้ครับพี่มีนี่ด้วยเนี่ยเนี่ยดูตัวหนังสือเนี่ย นะครับพระแท้แลดูง่ายนะเออพระแท้แลดูง่าย นะครับ นี่ครับ เออองค์นี้ครับ เอาไปอีกเก้าร้อยบาทนะครับ เอาไปอีกเก้าร้อยบาทครับพี่เป็นพระพิมพ์หูยานครับ แต่ผมไม่รู้ที่นะนะครับ ไม่รู้ที่ครับ ขอเก้าร้อยบาท นี่องค์นี้ครับ นางพญาสีเขียว นะกุนครไทยพี่นะครับรู้ดูพระมาเดิมๆนะครับ พระมาเดิมๆนะครับ กรุนครไทยใช่ไหมเขาบอกมาเจ้าของเนาะผมก็บอกตามนี้เนี่ยนะครับกรุนครไทยแล้วได้มาเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูเนื้อดิ นะครับกุนครไทยผมขอหนึ่งพันบาทนะครับ นางพญาพี่นี่คาบกุส้มๆนี่ยังอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมแต่เนื้อออกเขียวๆหน่อยนะครับ เป็นกุนครไทยขอหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท เอาไปกันเรื่อยๆพี่นะครับ องค์นี้นะพี่นะอองค์นี้ก่อน นี่ครับ องค์นี้ครับพี่ได้มาในเลี่ยมเลยนะ เอาแบบราคากันเองเลยนะ ขอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สมเด็จพระอาจารย์โตพี่เนื้อนี่เนื้อด้านใดนี่ก็สมเด็จวัดระฆังเลยดูเนื้อดิ นะครับ เนื้อสมเด็จเลยอะเนี่ย แล้วดูความเก่าครับนะ ดูมวลสารแล้วดูความเก่าเนี่ย นะครับ โอ้โหพี่บ้านนี้เนาะเด็ดๆทั้งนั้นเลยอะเนี่ยดูดิดูเนื้อดิ นะครับพระยังไงก็ไม่เก๊พี่ นะ องค์นี้นะ ขอหนึ่งพัน เอาพันห้าเลยเอาจบเลยพี่ขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทจบเลย นะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทจบเลยพี่องค์นี้เอา นะครับใครไวใครได้นะครับ ดูเนื้อ โอ้ยเนื้อจัดจ้านจริง ๆ นะครับ เนื้อเขาจัดจ้านจริง ๆ นะครับ ผมขอหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่ นะองค์นี้องค์นึง สุดท้ายและท้ายสุดพี่องค์นี้ครับ สุดท้ายและท้ายสุดเป็นพระกุครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วอันนี้ผมไม่ทราบว่าออกกรุไหนนะครับ แต่เป็นพระแท้นะ นะพี่ๆท่านใดจะสนไปหาที่ก็ลองดูนะพี่ นะครับ เป็นพระแท้นะครับ แต่ผมไม่รู้กุไหนนะพี่ นะครับ ไม่รู้กุไหนครับเนี่ย แล้วดูด้านหลังครับ นี่ครับ แล้วดูด้านหลังครับ ธรรมชาติสุดๆอ่าองค์นี้เอาเอาเจ็ดร้อยบาทพี่นะครับ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะ ไปหากูเอาเองเลยนะครับ อันนี้หาที่นะ หาที่ได้ก็ยังไงก็แท้นะครับ ยังไงก็แท้ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับอ้าวทุกทุกรายการแล้ววันนี้ครบถ้วนนะพี่นะ ก็ใครสนใจรายการไหนนะครับ นะ ใครสนใจรายการไหนนะครับนะ ก็นี่พี่ นะครับ ก็โทรเข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับ อันนี้เป็นพระอะไรเนี่ย พระลีลาเล่นไปแล้วเนาะ อ่า พระลีลานี่เล่นไปแล้วเนาะพี่เนาะ เนี่ย น่าจะเป็นทางทางสุโขทัยไปอยู่ในเลี่ยมด้วยองค์เนี้ย นะครับ อยู่ในเลี่ยมแล้วดูด้านหลังเลยนะครับ ก็จะเป็นรอยนิ้วมือแล้วก็มีรอยเหี่ยวย่นนะครับ เป็นรอยนิ้วมือแล้วก็มีรอยเหี่ยวย่นนะอันนี้เล่นไปหรือยัง อันนี้เอาเอาหกร้อยบาทเนี่ย เล่นไปหรือยังเนี่ย อันเนี้ย ไม่รู้เล่นไปหรือยังนะพี่นะ ใครที่สนใจรายการไหนนะครับ โทรหาผมได้โดยตรงเลยพี่ มีเก็บปลายทางให้นะครับ มีเก็บปลายทางให้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ